เขายึดโทรศัพท์ข่อยแล้วบ่ฮู้ ไปหล่นอยู่ไสแล้ว <chuckles> อ้าวอีกแล้วนะครับผม ค่อยจ่ายนะเพื่อนนะครับผมแจ๋วนะครับผม ตรงนี้ก็หัวใจกอดๆมานะครับผม ฉันอยากลองใช้เงินเดือนผู้ใหญ่มันจะ พอใช้บ่นะครับผม เนาะเงินเดือนผู้ใหญ่เดือนแรกนะ อันเงินเดือนเดือนแรกท่านเอาไปซื้ออันขนมมันจะแซ่บแค่ไหนมันบอกน้องทัศน์เนาะเงินเดือนผู้ใหญ่บ้านนะครับผม ครับ ฉันอยากลองใช้ดูนะครับเงินเดือนผู้ใหญ่บ้านเนาะนะครับผม พี่หนูนี่ก็ส่งสติกเกอร์รัวๆมานะครับผมขอบคุณครับนะครับผม ขอบพระคุณครับทุกท่านเลยนะครับผมไปขึ้นไลฟ์กันนะครับผม ตอนนี้ฉันติดลมอยู่2 เดือนเลย ฉันติดลบ อยู่2 เดือนเลยนะครับผม ขอบพระคุณครับนะครับผมยายนุ่นก็หัวใจกอดๆมา กินไปกินมามะม่วงก็หมดอีกแล้วนะครับผม เอาอะไรมากินดี ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เนาะเขาก็เลยออกไปซื้อมาม่าแล้ว มาขึ้นไลฟ์กับฉันสิจะได้ติดลบสัก4 เดือน <chuckles> สวัสดียายดวงขอบคุณมากครับ จริงเพื่อนจริงเพื่อนว่างั้น แล้วทางนั้นเขาจะผ่านหรือยังเนาะทางละตีนะ ผู้สาวละตี ผู้สาวละตีเป็นยังไงบ้างเนาะ ฉันเป็นคนดีมีน้ำใจรักเพี้ยนจัดไป อ๋อละตีอีกยาวเลยเหรอ อ๋อ เหรออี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  <laughs> พี่เพชรตาพรแฟมิลี่นะครับผมสวัสดีครับนะครับผม สวัสดีครับพี่เพชรตาพรนะครับผม ตาหรือดา เพชรตาพรเนาะ นะครับพี่หนูนี่เราก็ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจกอดๆมานะครับผม ใช้เงินเดือนเพื่อน ฉันก็ขอ ของใช้ สวัสดีครับพี่คิดดีทำดีได้ดีสาธุนะครับผมสวัสดีครับนะครับผม นะครับวันนี้ก็มาไลฟ์อยู่หน้าบ้านวันนี้ไลฟ์ยาวๆเลยเด้อพี่คิดดีเด้อ วันนี้มาช่วยคนโคราชด้วยกันเด้อนะครับผมมาช่วยคนโคราชเด้อ วันนี้เหลืออยู่70เมื่อเย็นนี้ทำไปแล้ว4เนาะที่แรกเหลือ79ทำไปแล้ว4ชั่วโมงก็จะเหลืออยู่75เหลืออยู่75นะครับผม จัดไปเพื่อนนะครับผมจากบ่าวหมอนเนาะนะครับผม คิดดีทำดีนะครับผม ปาดโทษทีคิดดีทำดีสาธุพูดแล้วนะครับผมคิดดีทำดีได้ดีพูดแล้ว นะครับ สวัสดีพี่คิดดีครับนะครับผมจากบ่าวหมอนครับ ยายดวงก็บอกว่าสู้ๆนะครับผมสู้จ้าสู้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 เต็มที่เลยนะครับผมนะครับวันนี้ก็จะไม่หลับไม่นอนเลยแต่ทำไมหมาหอนจังอะ ทำไมหมาทั้งเห่าทั้งหอนแบบเนี้ย โอ้ยบ่าวหมอนเธอพูดเองนะครับผม <laughs> จัดไปจัดไป โอ้ยจะเห่าจะหอนแล้วหนาคนนึงว่าจะไลฟ์ยาวๆสักหน่อยนะครับ น้องทักก็บอกว่าก็ไลฟ์คนเดียวไปเถอะนะครับผมไลฟ์คนเดียวนั่นแหละนะครับผม บ่าวหมอนบอกหนึ่งจากคุณเพชรตาพรครับนะครับผม ได้เพื่อนเอ้ยนะครับผมจัดไปนะครับผมจากบ่าวหมอนเนาะ หาหัวข้อมาเลยจ้าเพื่อเงินฉันจะแต่งตัวขึ้นไลฟ์ <laughs> ขอบคุณพี่เพชรครับจากบ่าวหมอน พี่โนนี่ก็หัวใจกอดๆมานะครับ คิดดีสวัสดีค่ะจากพี่หนูนีครับ